ได้รับพร กี่ประการ ในสี่นี้ อย่างมาก หนึ่งได้เกิดเป็นมนุษย์ สอง มีอายุยืนยาว สามได้พบพระพุทธศาสนา ส่วนใหญ่จะได้รับพรแค่สามประการ แต่ข้อที่สี่นี้หาน้อยมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติธรรมตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ข้อที่สี่นี้หายากมาก ส่วนใหญ่จะเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้าน จริงไหมครับ นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ เรื่องจริงอยากจะเล่าประสบการณ์เรื่องจริงตรงหนึ่งให้ฟังว่า ตอนที่ไปสอน ไม่ไม่ใช่ตอนที่ไปสอน ตอนที่ผมทำงาน แล้วเวลาที่พนักงานมาสมัครงาน ผมเองจะเป็นคนหนึ่งที่สัมภาษณ์เข้าทำงาน หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จในใบสมัครงานเขียนไว้ว่านับถือศาสนาพุทธ เขียนไว้อยู่แล้ว ผมก็เลยถามว่านับต่อแต่นี้ไปไม่เกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์ จะคุยกัน ถามว่า น้องนับถือศาสนาอะไรครับ ศาสนาพุทธค่ะ จริงเหรอครับ จริงสิคะ ถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร อ้าปากค้างเลย ขอโทษ ถามยากเกิน ถามใหม่ ศีลห้ามีห้าข้อ ไหนลองพูดให้ฟังสิ ห้าข้อมีอะไรบ้าง ไม่ต้องเรียงนะ สลับหน้าหลังได้หมดเลยนะ ท่านเชื่อไหมครับ ตั้งแต่ผมสัมภาษณ์คนเข้าทำงาน ปริญญาตรี ปริญญาโท ไม่มีแม้แต่หนึ่งคนที่พูดศีลห้าได้ครบห้าข้อ อย่างมากสี่ข้อ และไอ้เจ้าสี่ข้อสลับนะครับ พอเอ่ยคำอย่างนี้พูดอย่างนี้เนาะ มีน้องที่มาเรียน อาจารย์ขา หนูเป็นฝ่ายบุคคล หนูขออนุญาตใช้สูตรของอาจารย์ไปสัมภาษณ์คนเข้าทำงาน ผมบอกใช้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ปรากฏว่าเขาไปสัมภาษณ์คนเข้าทำงาน สัมภาษณ์เสร็จโทรศัพท์มาหาผม อาจารย์ธีรยุทธขา หนูกลุ้มใจมากเลย กลุ้มใจเรื่องอะไร หนูสัมภาษณ์เขาตอบศีลห้าไม่ได้ ก็ไม่เห็นแปลก ผมก็เจอบ่อย มันไม่ใช่แบบอาจารย์สิคะ เพราะคนที่หนูสัมภาษณ์อ่ะ หัวยังโล้นๆอยู่ เพราะเพิ่งสึกค่ะ โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งสึกแล้วเนี่ย ศีลห้ายังไม่รู้จักแล้ว เมื่อศีลห้ายังไม่รู้จักและจะเข้าไปทำงานเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่ละอายต่อบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป เห็นไหมครับ ผมบอกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมีมากข้อจัง ถ้าแม่บทกฎหมายเอาแค่ศีลห้าห้าข้อพอนะ ไม่ต้องเยอะนะ แล้วกฎหมายลูกทั้งหมดแตกจากศีลห้า ประเทศนี้เมืองนี้ไม่จำเป็นต้องมีคุกตารางหรือตำรวจเลยครับ ปัญหาบ้านเมืองจะไม่เกิดเลย ถ้าเอาศีลห้าเป็นแม่บทนะครับ ทุกวันนี้ที่มีปัญหาผิดหนึ่งในห้าไปดูได้เลย เนาะ ทีนี้เห็นใจน้องสองคนต้องรีบกลับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค
ครับ
ผมมีเวลานิดเดียว เพราะว่าถึงแค่สองทุ่มครึ่งท่านต้องไปพักผ่อนแล้ว สรุปสิ่งที่พูดเมื่อเช้าทั้งหมด สิ่งที่พูดเมื่อเช้าทั้งหมดไม่ได้ขึ้นจอเลย ตอนนี้เป็นการ